รัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งทรงเป็นภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎประชวรด้วยโรคอะไร รัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งผนวชเป็นภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎประชวรถึงขั้นพระพักตร์ซีกขวาหย่อน และทรงอนุญาตให้หมอบรัดเลย์ มิชชันนารีชาวอเมริกันเข้าเฝ้าถวายการรักษาแบบการแพทย์ตะวันตก คราวนั้นภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎประชวรด้วยโรคอะไร หมอบรัดเลย์ซึ่งเดินทางเข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในสยามตั้งแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว บันทึกความทรงจำเรื่องนี้ไว้ว่า ครั้งแรกที่ได้เข้าเฝ้าเจ้าฟ้ามงกุฎเป็นเวลาหลังจากเดินทางถึงบางกอกราว 9 เดือน คราวนั้นหมอบรัดเลย์ได้เข้าเฝ้าถวายการเยี่ยมในฐานะแพทย์ ตามที่ทรงรับสั่งให้หา ณ วัดที่ประทับอยู่ ซึ่งภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงต้อนรับเป็นอย่างดี ทรงเชิญหมอบรัดเลย์และภรรยานั่งที่โต๊ะ แล้วเสด็จเข้ามาประทับ ณ ที่ประทับตรงกันข้ามทันทีโดยไม่ทรงอิหลักอิเหลื่อแม้แต่น้อยที่มีมิสซิสบรัดเลย์อยู่ด้วย หลังการเข้าเฝ้าครั้งนั้นไม่นานนัก เจ้าฟ้าจุฑามณี ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระอนุชาในภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงมีพระบัญชาให้หมอบรัดเลย์เข้าเฝ้าพระเชษฐาของพระองค์ เพื่อถวายการเยี่ยมไข้ ณ วัดที่ประทับโดยมีเจ้าฟ้าจุฑามณีและแพทย์ประจำพระองค์ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎเข้าเฝ้าด้วย ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎประชวรด้วยโรคอะไร ทรงประชวรหนัก เดิมทรงประชวรพระโรคในพระกรรณข้างขวา ซึ่งทำให้เส้นประสาทที่ควบคุมกล้ามพระมังสาต่างๆในพระพักตร์เป็นอัมพาต ดังนั้นพระพักตร์ซีกขวาจึงหย่อนมาก และพระโอษฐ์ถูกดึงลู่ไปทางซ้าย เวลาจะทรงรับสั่งต้องทรงจับพระโอษฐ์ด้านขวาพยุงไว้ พระเนตรขวามีเส้นพระโลหิตคั่งเต็มและเปลือกพระเนตรหย่อนเล็กน้อย กับมีตุ่มปูดโปนใต้พระกรรณข้างขวาอีกด้วย หมอบรัดเลย์บันทึก มีผู้บอกหมอบรัดเลย์ว่าโรคนี้เรียกว่า โรคลม กล่าวกันว่าครั้งแรกจะเริ่มที่เท้า และค่อยๆแล่นขึ้นมาถึงที่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทรงได้รับการรักษาด้วยวิธีการที่ใช้กันเป็นปกติ และเสวยพระโอสถที่ให้ความร้อน เรื่องนี้ทำให้หมอบรัดเลย์ต้องใช้เวลาอยู่นาน เพื่อทำให้ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎและบรรดาแพทย์เชื่อว่า ความคิดที่ว่า ลม เป็นสาเหตุขององค์การเจ็บป่วยนั้นเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระอย่างที่สุด หมอบรัดเลย์เล่าอีกว่าตอนนั้นทั้งภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎและเจ้าฟ้าจุฑามณี เข้าพระทัยในสาระสำคัญขององค์การรักษาแบบตะวันตกได้อย่างรวดเร็ว และทรงพยายามชักชวนให้แพทย์ชาวสยามเชื่อถือด้วย แต่ดูเหมือนแพทย์กลุ่มนี้จะยังไม่ค่อยยอมรับการรักษาตามแนวทางของหมอบรัดเลย์สักเท่าไหร่ แม้ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎจะทรงยอมให้หมอบรัดเลย์ถวายการรักษาพระองค์แต่เพียงผู้เดียว แต่ให้หลังเพียง 1 สัปดาห์พระองค์ทรงมีพระอักษรถึงหมอบรัดเลย์ว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการให้พระองค์อยู่ในความดูแลใกล้ชิดของแพทย์หลวง ซึ่งสัญญาจะว่ารักษาให้ทรงหายได้ภายใน 10 วัน ทั้งยังทรงเล่าอีกว่าได้กราบบังคมทูลรัชกาลที่ 3 ว่าหมอบรัดเลย์ยินดีรับรักษาพระองค์ และได้ถวายพระโอสถซึ่งช่วยให้พระอาการประชวรหลายอย่างทุเลาจนทรงพระสำราญได้มากขึ้น และทรงกล่าวว่าขอปฏิบัติตามพระบรมราชโองการก่อน หากแพทย์ชาวสยามไม่อาจรักษาให้หายได้ในเวลาที่กำหนด ก็อาจจะทรงตามตัวหมอบรัดเลย์ไปถวายการรักษาต่อไป ข้าพเจ้าทูลตอบไปว่าข้าพเจ้าต้องยอมให้พระองค์อยู่ในความดูแลของแพทย์ของพระเจ้าอยู่หัวอย่างแน่นอน แต่ไม่อาจถวายสัญญาได้ว่าจะรับรักษาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เพราะเสี่ยงต่อชื่อเสียงความเป็นแพทย์ของข้าพเจ้าหากยอมรับรักษาต่อหลังจากที่การรักษาไว้แรกเริ่มเป็นอย่างดีต้องเสียหายไป และทูลด้วยว่าพระองค์กำลังจะทรงพระสำราญเป็นปกติ และการที่พระอาการดีขึ้นมากหลังจากวิธีการรักษาของข้าพเจ้าตามที่ทรงเห็นนั้น ก็ทำให้เชื่อได้ว่าอาจทรงพระสำราญดังเดิมโดยไม่ต้องถวายการเยียวยาเพิ่มขึ้นอีก พระโรคที่ทรงประชวรคืออัมพาตซีกซ้ายของพระเศียร ทำให้พระโอษฐ์บิดเบี้ยวไปทางขวาอย่างมาก แม้ว่าต่อมาจะมีข่าวว่าทรงหายประชวรแล้วก็ตาม แต่ความผิดปกติของพระโอษฐ์ยังคงเห็นได้ชัดอยู่ตลอดพระชนชีพ การวินิจฉัยโรคของหมอบรัดเลย์เป็นไปตามวิทยาการการแพทย์สมัยนั้น ส่วนมุมมองของหมอบรัดเลย์ก็เป็นหลักฐานให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาทัศนคติแบบชาวตะวันตกที่มีต่อโลกตะวันออกได้ดีอีกตัวอย่างหนึ่ง